สวัสดีนะคะเพื่อนๆยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่อง Tarot Abundance by Apinya ค่ะ ก็วันนี้ทำงานกับ Gateway Oracle Cards นะคะ ขออนุญาตคารุครูบาอาจารย์ของเพื่อนๆทุกท่านด้วยนะคะ ขออนุญาตเปิดจิตเปิดใจให้คำทำนายนี้ ตามความเป็นจริงทุกประการ ให้คำทำนายนี้เป็นประโยชน์แก่เพื่อนในการปัจจุบันและเบื้องหน้าด้วยนะคะ ขอพลังบุญพลังบวกจงมีแด่เพื่อนๆค่ะ Flying Free นี่นะคะเป็นสำรับแรกๆ Healing the Past, Simplify your life, Embarking an Adventure, Trusting your Intuition อ่าค่ะ เรียกว่าเป็น พลังงานที่ ให้เพื่อนๆมีอิสระในใน เรียกว่าทุกที่ทุกสถานเลยเนาะ มันเป็นพลังงานที่สวยงามให้ปลดปล่อยการแสดงออกของตัวเองเป็นอิสระ อืม พลังงานนี้มันมีพลังงานของการเยียวยาด้วยนะ I step into my future with strength and clarity คือที่ผ่านมาเพื่อนๆเจออะไรมาเยอะแยะ ณ ปัจจุบันเพื่อนปล่อยวางแล้ว ปล่อยวางมันเปล่งประกายด้วยพลังงานแห่งการปล่อยวาง พลังงานแห่งการเยียวยาด้วยหัวใจ การเริ่มต้นใหม่อย่างเรียบง่ายมั่นใจของเพื่อนๆนี่แหละ มันเป็นการหลอมรวมปัญญาทางธรรมเนาะ เพื่อนๆ ได้รับการยอมรับนะคะ จากมนุษย์และอมนุษย์จาก จากทางโลกและทาง สิ่งที่มองไม่เห็นอนันตจักรวาล มันฟื้นฟูพลังงานทั้งภายในแล้วก็ด้านนอกด้วยเชื่อมโยงกัน เกี่ยวข้องกัน เพื่อนๆจัดการชีวิตได้อย่างเรียบเรียบเรียบง่าย สง่างามแล้วก็มีสติค่ะนะ เพื่อนๆเชื่อเชื่อในเรื่องความสุขเล็กๆของตัวเองเนาะ เพื่อนๆเชื่อในในมิติชีวิตของตัวเองกับความสุขเล็กๆนี่แหละนะ อืม เรียกว่า การปล่อยวางตอนนี้มันจะเปลี่ยนแปลงชีวิตเพื่อนๆอย่างสง่างามนะคะ เพื่อนๆไม่ได้ยึดติดอยู่กับสิ่งไหนอ่ะ มันปล่อยให้ชีวิตไหลไหลไปตามจังหวะของอนันตจักรวาลแหละ แล้วก็ไพ่แห่งการเยียวยาเนี่ยค่ะ มันมันมันเป็นการ มันเหมือนต้นไผ่เห็นต้นไผ่ต้นใหญ่แล้วมีต้นเล็กด้วยเนาะ ออกรากด้วยอย่างเงี้ยค่ะ เขา เขา ให้อภัยตัวเองให้อภัยผู้อื่น เป็นเป็นปัญญาทางธรรม ที่เกิดใหม่งอกใหม่กล้า